ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยช่อง Cloudyjin นะคะ พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้าย ตอนที่ 2 จิตใจดีและบอบบางอย่างเธอ ซาร่าเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อให้อาเรียเปลี่ยนอารมณ์ได้ แล้วระหว่างมื้ออาหารช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเจ้ากะได้ทำตามที่ดิฉันสอนหรือไม่คะ แน่อยู่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอาจารย์ซาร่าเลยนะคะ อาเรียเงยหน้าขึ้นมาตอบอย่างสดใสราวกับว่าเธอไม่เคยร้องไห้มาก่อนใบหน้าของซาร่าที่ก้มองอาเรียต้วนต้วยที่กำลังรายงานว่าช่วงนี้เธอแทบจะรอให้ถึงมื้ออาหารที่มีแต่รอยยิ้มนั่นเร็วๆ อาเรียยิ้มออกมาจนตาปิดอย่างน่ารักน่าชังทันทีที่คิดถึงมื้อเย็น เมนูผักคืออาหารที่อาเรียเกลียดที่สุดหากทำให้สุกเนื้อสัมผัสก็ไม่ดีเพราะมันจะเละจนไม่น่ารับประทานหรือหากทานสดๆก็มีกลิ่นเหม็นเขียวไม่อร่อยยิ่งไปกว่านั้นผักยังเป็นอาหารหลักของชาวบ้านทั่วไปเธอจึงทานมันทุกวันจนเบื่อไปเสียก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในปราสาทท่านเขาแล้ว เพราะเช่นนั้นเธอจึงอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถคลุกสลัดที่อยู่ตรงหน้าตนเองได้เลยสักครั้งมันมักจะเละเทะทุกครั้งไปช่วงแรกๆนั้นเหล่าสาวใช้ยังพอจะนำจานใหม่มาเปลี่ยนให้แต่หลังจากเธอกรี๊ดโวยวายไปว่าไม่อยากกินบ่อยๆเข้าพวกหล่อนก็เลิกยุ่งกับการกินอาหารของเธอไปเลย ด้วยเหตุนี้อาเรียจึงกลายเป็นแขกใหม่ได้รับเชิญสำหรับอาหารมื้อเย็นที่เตรียมไว้สำหรับเป็นที่รวมตัวของคนในครอบครัวไปโดยปริยายทุกคนต่างพากันเอือมระอาและยิ้มเยาะกับมารยาทบนโต๊ะอาหารของเธอไม่เว้นแม้แต่แม่ของเธอเอง อาเรียที่ตกอยู่ในสภาพนั้นได้แต่เริ่มทานสลัดของเธอไปเงียบๆสลัดที่มาพร้อมน้ำสลัดนั้นก็ถือว่าพอทานได้รสชาติอาจจะไม่อร่อยนักแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโหดร้ายกับเธอจนเกินไปนักไม่มีใครสังเกตเห็นในตอนแรกนั่นเพราะอาหารต่างๆที่ถูกวางลงตรงหน้าอาเรียเมื่อก่อนนี้นั้นมักจะอยู่ในสภาพสกปรกเลอะเทอะและวุ่นวายจนพาให้ความอยากอาหารลดลงได้ ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากมอง คนที่สังเกตเห็นว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารของเธอเปลี่ยนไปเป็นคนแรกคือเหล่าสาวใช้ที่คอยเก็บภาชนะทานอาหารให้อาเรีย จากนั้นจึงตามด้วยเขาติสมารดาของเธอ นี่ลูกไปเรียนมารยาทบนโต๊ะอาหารพวกนี้มาจากไหนกันอาเรีย จากอาจารย์ซาร่าค่ะ ตายจริง สิ่งที่ตามมาในภายหลังนั้นคือความเห็นใจและความรู้สึกผิดที่พวกเขาปล่อยปละละเลยไม่ได้ส่งอาจารย์ที่เหมาะสมไปคอยดูแลเธอตั้งแต่แรกในเมื่อเธอเองก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน จริงอยู่ที่อาจารย์ประจำตระกูลถูกส่งไปสั่งสอนเธอเมื่อแรกเข้ามาในปราสาทท่านเขาแต่เธอก็ไม่ได้เรียนมารยาทที่เหมาะสมเพราะมันเป็นบทเรียนที่ยากและน่าเบื่อเกินไปสำหรับเธอผู้ที่เคยวิ่งเล่นอยู่ตามถนนจะเรียนได้พอมาคิดดูในตอนนี้ทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพราะอาจารย์ประจำตระกูลนั้นไม่มีประสิทธิภาพมากพอ เขาติดได้แต่เดาะลิ้นอย่างไม่พอใจ และนั่นก็เป็นสิ่งที่อาเรียเองเล็งเห็นเช่นกัน เพื่อทำให้พวกเขารู้ว่าเธอเองก็เป็นแบบพวกเขาได้เช่นกันหากได้เรียนรู้อย่างเหมาะสมเธอไม่ได้นิสัยเสียเพราะชาติกำเนิดที่ต่ำช้า ที่มีเอวล้ำหน้ากว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันก็เพราะนางได้เรียนก่อนและข้ามั่นใจว่าข้าเองก็ทำได้เช่นกัน ท่านเขาดีใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่าอาเรียเปลี่ยนไปแล้วท่านได้กล่าวว่าจะช่วยให้เธอได้เรียนรู้ทุกอย่างที่เธอต้องการอย่างเต็มที่และช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเอลซึ่งกำลังไม่พอใจเพราะเรื่องนี้ถึงกับกล่าววาจาถักถางออกมา น้องคิดว่าอาหารของพี่อาเรียที่ถูกทำให้เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเพราะความตั้งใจเสียอีกนะคะ มิเอลที่น้องพูดคงไม่ได้หมายความว่าน้องไม่ชอบพี่แค่เพราะพี่เล่นอาหารตัวเองหรอกใช่ไหมที่ผ่านมาพี่อาจจะทำตัวยโสโอหัง แต่นั่นเพราะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะได้รับความเกลียดชัง มิเอลได้แต่โบกมือปฏิเสธอาเรียที่ถามกลับมาทั้งใบหน้าคลอน้ำตาอย่างที่มิเอลคิดไม่ถึงช่างสนุกจริงๆที่ได้เห็นท่าทางพยายามปฏิเสธแบบนั้น ว่าแต่ในใจของมิเอลจะด่าทอเธอไปมากแค่ไหนแล้วนะอาเรียพยายามกลั้นหัวเราะที่แทบจะระเบิดออกมาเอาไว้ก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างน่าสงสาร ถ้าอย่างนั้นก็โล่งอกไปทีแต่ว่าหากน้องลองคิดดูสักนิดน้องก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะที่จู่ๆพี่จะอยากทำให้อาหารที่ดูดีอยู่ก่อนแล้วเลอะเทอะได้ขนาดนั้นเว้นเสียแต่ว่าพี่จะเป็นคนเลวน้องคงยังเด็กอยู่เลยคิดไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกใช่ไหม พี่นะน้องล้อเล่นค่ะ โอ้อย่างนี้นี่เองพี่ไม่พอใจเพราะไม่รู้ว่าน้องเพียงแค่ล้อเล่นพี่ขอโทษนะมิเอล แค่ภาพของอาเรียที่ยิ้มออกมาอย่างละอายใจก็เพียงพอจะเรียกความเห็นใจจากทุกคนได้และภาพของเธอที่เห็นชัดเจนว่าเสียความรู้สึกแต่ก็ยังอุตส่าห์เอ่ยขอโทษน้องก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนใจของท่านเขาที่มักจะทำใจแข็งเป็นเหล็กกล้ากับเธอเสมอเช่นกันท่านเขาวางส้อมที่ถืออยู่ลงบนโต๊ะแล้วมองหน้าลูกสาวแท้ๆของตนด้วยใบหน้าแข็งกระด้างอย่างที่ท่านไม่เคยทำให้เห็นมาก่อนเพราะนั่นคือใบหน้าที่ท่านเคยใช้มองอาเรียตลอดมาในอดีตใบหน้านั้นคือผลงานของนักเขียนนามว่ามิเอลและผู้ชมก็มีเพียงอาเรียผู้น่าสงสารคนเดียวเท่านั้น มิเอลเวลาจะพูดอะไรลูกควรคิดก่อนพูดให้ดีลูกไม่เห็นหรือไงว่าพี่สาวลูกต้องเจ็บปวดเพราะคำพูดของลูกใครมาเห็นเข้าจะอายเขาเปล่าๆลูกขอโทษค่ะท่านพ่อแล้วก็พี่อาเรียด้วย อาเรียหัวเราะคิกคักออกมาเมื่อนึกถึงใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างเห็นได้ชัดเจนของมิเอล การทำให้มิเอลผู้มีอายุเพียง13ปีมึนงงจนไปไม่เป็นเพียงแค่เรื่องกล้วยๆสำหรับอาเรียที่มีชีวิตอยู่มาเกินกว่า20ปีแล้ว ตอนอายุไล่เลี่ยกันเธอไม่เคยรู้แต่มิเอลที่ยังเป็นเด็กน้อยในตอนนี้นั้นไม่ได้คณามือเธอเลยอย่างมากที่สุดก็เป็นได้แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการศึกษาเร็วกว่าเธอเล็กน้อยเท่านั้น แน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไปเช่นกัน เพราะแม้ตอนนี้มิเอลจะยังเล็กแต่เมื่ออายุมากขึ้นหล่อนจะกลายเป็นสิ่งกวนใจอาเรียที่อายุ20กว่าปีได้แน่นอน หล่อนต่างกับอาเรียที่เกิดมาจากความสัมพันธ์ของแม่ที่เป็นโสเภณีและพ่อที่เป็นใครก็ไม่รู้ราวฟ้ากับเหว ดังนั้นหากหล่อนไม่ค่อยๆเตรียมตัวเสียตั้งแต่ตอนนี้หล่อนได้พังไม่เป็นท่าแน่ มันเป็นลำดับที่ถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้วและเป็นอนาคตที่แม้แต่อาเรียก็ยังไม่นึกกังขาเพราะไม่ว่าเธอจะพยายามดิ้นรนมากเพียงใดก็ไม่อาจเอาชนะหล่อนที่เป็นลูกสาวแท้ๆของท่านเขาได้อยู่ดี อีกตอนหนึ่งด้วยเพราะหากมีใครรู้เข้าเรื่องคงต้องไปถึงหูมิเอลและถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้นมิเอลเองก็จะเริ่มปักผ้าเช็ดหน้าด้วยเช่นกัน ไม่ว่าฝีมือของมิเอลจะแย่แค่ไหนแต่การเริ่มปักในเวลาเดียวกันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไรนักและหากเรื่องที่มิเอลเรียนงานฝีมือหลุดรอดออกไปก็เป็นไปได้ที่ท่านเขาจะไม่ยอมรับผ้าเช็ดหน้าของอาเรียด้วยเพราะไม่ว่าอย่างไรท่านก็คงอยากได้ผ้าเช็ดหน้าผืนแรกจากบุตรสาวแท้ๆมากกว่าบุตรสาวที่อยู่ดีๆก็โผล่มาอยู่ดีไม่ใช่หรอกหรือ โชคยังดีที่สาวใช้ที่เข้านอกออกในห้องอาเรียมีเพียงเจสซี่เพียงคนเดียวและก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยนักเพราะอาเรียเองก็ไม่มีเรื่องอะไรให้เรียกใช้จึงไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกจับได้ มิเอลมอบสาวใช้หลายคนของตนให้อาเรียตอนที่อาเรียอายุได้15 ปี ดังนั้นจึงยังเหลือเวลาอีกสักพักให้ได้เตรียมตัว หลังจากนั้นอาเรียก็มักจะฝึกซ้อมงานฝีมืออยู่เสมอทุกครั้งที่ว่างและแม้จะไม่เท่าซาร่าแต่เธอก็สามารถเย็บปักได้อย่างงดงามราวกับเป็นความสามารถที่พระเจ้ามอบให้เธอพร้อมกับการหวนคืนอดีตถึงกับต้องเอ่ยชมตัวเองว่าสามารถปักได้อย่างสวยงามได้ด้วยมือเล็กๆของเธอ ภายในเวลาไม่กี่วันอาเรียก็มอบผ้าเช็ดหน้าที่ปักจนะเสร็จสมบูรณ์เป็นรูปกระต่ายน้อยน่ารักเป็นของขวัญให้กับซาร่าผู้เป็นอาจารย์ทางด้านซาร่าที่รับผ้าเช็ดหน้ามาถือไว้นั้นก็รู้สึกตื้นตันเสียจนขอบตาแดงเรื่อ ทีนี้ถ้าจะปักเป็นตราประจำตระกูลก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ อาจารย์ช่วยหนูได้ไหมคะหนูจะมองอยู่ข้างๆแล้วก็ปักตามไปด้วยค่ะ แน่นอนค่ะถ้าอย่างนั้นเราเลื่อนคาบเรียนไปก่อนแล้วคาบนี้มาปักผ้ากันดีไหมคะ อาเรียหยิบผ้าไหมชั้นดีที่ได้รับจากเขาติดออกมาเธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้แต่แม่ของเธอได้ให้คำมั่นว่าจะไม่บอกให้ใครรู้เป็นอันขาดเขาติดหัวเราะคิกคักตาเป็นประกายให้กับแผนการอันแสนน่ารักของเด็กหญิงวัย14 ปีงั้นเจ้าก็ทำไปเถอะเป็นความคิดที่ดีจริงๆเลยนะเขาติดกล่าว แม้ท่านเขาติดจะพอใจกับตำแหน่งของตนเองแล้วแต่ก็สนับสนุนให้อาเรียพยายามด้วยเขาติดไม่ได้สนับสนุนเธออย่างกระตือรือร้นเพราะไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นพิเศษแต่ก็พร้อมจะยื่นมือเข้าไปเช่าวยอเสมอหากว่าลูกสาวต้องการเท่านี้ก็ถือว่าเธอโชคดีแล้ว เป็นผ้าไหมที่ดีมากเลยนะคะ ก็นี่เป็นผ้าเช็ดหน้าที่จะปักให้ท่านพ่อนี่คะ น่ารักเสียด้วยสิซาร่านึกอยากจะลูบผมอาเรียที่หันมาตอบเธอด้วยหน้าแดงๆนั้นเหลือเกิน เมื่อสังเกตเห็นมือที่หยุดอยู่กลางอากาศของซาร่าอาเรียก็หัวเราะคิกคักพลางเอ่ยว่าอาจารย์ช่วยลูบหัวฉันแล้วบอกว่าฉันทำได้ดีหน่อยสิคะซาร่าจึงค่อยๆลูบผมอาเรียอย่างระมัดระวังเพราะความน่ารักของเด็กน้อย แม้ซาร่ากำลังแสดงใบหน้าที่ถือว่าไม่มีมารยาทเอามากๆแต่อาเรียก็รับรู้สึกชอบใจเหลือเกินที่ได้เห็นว่าซาร่าเริ่มรักใคร่และเอ็นดูเธอมากขึ้นเรื่อยๆเธอคิดว่าตนเองช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้กลับมาเป็นเด็กก่อนจะถูไถหัวไปกับมือของซาร่า เธอหวังเหลือเกินว่าหญิงสาวจะเห็นว่าเธอเป็นเด็กและรักเธอไปอีกนานแสนนาน การปักลวดลายตราประจำตระกูลเล็กๆที่มุมผ้าไม่ได้ใช้เวลานานเท่าใดนักนั่นก็เพราะเธอมีอาจารย์ที่ดีนั่นเองหากมีส่วนไหนที่ไม่ละเอียดซาร่าก็จะเป็นคนคอยแก้ไขให้ ผ้าเช็ดหน้าสีดำที่ปักลายอย่างสวยงามด้วยได้สีเงินเป็นรูปดอกลิลลี่ซึ่งเป็นตราประจำตระกูลนั้นสมบูรณ์แบบเสียจนหากนำไปขายในตลาดด้วยราคาที่สูงก็คงจะขายหมดได้ในทันที อาเรียพับผ้าเช็ดหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บลงในลิ้นชักก่อนจะหันไปขอความช่วยเหลือจากซาร่าอีกรอบว่าเธออยากจะปักผ้าเช็ดหน้าอีกสักผืน เป็นลายแบบไหนดีคะ ดอกกุหลาบค่ะ กุหลาบหรือคะ หากเป็นดอกกุหลาบหลักก็จะต้องเป็นตราสัญลักษณ์ของดยุคเฟรเดริกไม่ผิดแน่กลีบดอกไม้สีทองถือเป็นสัญลักษณ์ของเขาเพราะมาจากตระกูลที่สืบสายตรงมาจากราชวงศ์ อาเรียหยิบผ้าสีแดงกับด้ายสีทองออกมาเธอส่งของสิ่งเดียวกันไปให้ซาร่าทางด้านซาร่าเองนั้นได้แต่ถามเหตุผลจากอาเรียที่กำลังยิ้มกว้างด้วยสีหน้าเป็นกังวล เลดี้ทราบหรือไม่คะว่าดอกกุหลาบสีทองหมายความว่าอย่างไร อยู่แล้วค่ะก็เป็นตราสัญลักษณ์แห่งดยุคเฟรเดริกยังไงล่ะคะ และทายาทแห่งตระกูลนั้นยังเป็นรักข้างเดียวของมิเอลด้วยน่าสิ ทั้งสองคนอดีตได้ติดต่อกันหรือเปล่านะเธอพยายามนึกย้อนไปแต่ก็ไม่ได้คำตอบที่แน่นอนนัก เธอจำได้ว่ามีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นแต่กลับจำไม่ได้ว่าเกินเลยไปถึงขั้นแต่งงานหรือไม่ อาเรียจงใจจะให้ผ้าเช็ดหน้ากับทายาทแห่งดยุคก่อนมิเอลผ้าเช็ดหน้าที่ปักลายตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลของเขา ต่อให้เขาไม่รับก็ไม่จำเป็นต้องถามว่าเธอจะทำอย่างไรต่อนั่นเพราะเธอคิดจะให้เขาในตอนที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้เหมือนอย่างที่มิเอลเคยทำมาแล้วในอดีตอย่างไรล่ะ อยากจะลองทำดูสักครั้งนะขนูไม่ทราบด้วยซ้ำว่าพวกท่านที่อาจารย์ซาร่าพูดถึงเป็นใคร ในความเป็นจริงแล้วเธอรู้ดียิ่งกว่าใครเลยล่ะเพราะครั้งหนึ่งเธอเองก็เคยพยายามจะยั่วยวนออสการ์ด้วยเหมือนกันแม้หลายครั้งสายตาแสนเย็นชาและน่ากลัวของเขาจะทำให้เธอไม่กล้าแม้แต่จะมองแต่ไม่ว่าอย่างไรเธอกับเขาก็มักจะได้พบเจอกันอยู่บ่อยๆสีหน้าของซาร่าดูจะโล่งใจขึ้นมาหน่อยเมื่อได้ฟังคำตอบของอาเรียรอยยิ้มที่เคยแข็งทื่อกลับมาเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและรักใคร่เอ็นดูเธออีกครั้ง ตราสัญลักษณ์ของตระกูลและดยุคเฟรเดริกนั้นสวยงามมากจริงๆซาร่าจึงดูเหมือนจะเห็นด้วยว่าเธออยากทำแบบนั้นเพราะเป็นตราสัญลักษณ์ที่งดงามอย่างที่อาเรียพูดไว้ ซาร่าไม่คิดกังขาหัวใจอันบริสุทธิ์ของอาเรียอีกต่อไป จากนั้นจึงได้เริ่มอธิบายเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์แห่งตระกูลและดยุคเฟรเดริกให้ฟังหญิงสาวเองก็เคยปักลายนี้มาก่อนจึงบอกจุดที่ควรระวังให้อาเรียรู้อย่างละเอียด ลายดอกกุหลาบจัดว่าเป็นลายที่ยากมากๆเลยค่ะเพราะหากจุดกึ่งกลางเบี้ยวไปเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้รูปทรงทั้งหมดเบี้ยวไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณหนูต้องจับแกนกลางให้ดีแล้วค่อยๆขยายกลีบดอกไม้ให้ใหญ่ขึ้นเหมือนล้อมจุดนั้นไว้นะคะ ฟังจากที่ซาร่าพูดแล้วการปักลายกุหลาบดูจะเป็นงานที่ยากและเหนื่อยเอาการเลยทีเดียว เพราะหากเธอปักเบี้ยวไปแม้เพียงจุดเดียวทุกอย่างก็จะพังไม่เป็นท่า แค่การปักลายตราสัญลักษณ์ของตระกูลโรสเซนก็กินเวลาไปมากกว่าครึ่งวันแล้วเธอจึงตัดสินใจเลื่อนตรากุหลาบไปเรียนคาบหน้าแทน เย็นวันนั้น ท่านเขากลับมายังคฤหาสน์เพราะเลื่อนงานออกไปทำให้ทั้งครอบครัวได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหลังจากผ่านมานาน มิเอลคุยเจ้าเป็นนกจับฝนว่าตนเอาแต่ตั้งใจเรียนโดยไม่หยุดพักผ่อนตลอดเวลาที่ผ่านมา ส่วนเคนก็กล่าวว่าตัวเขาต้องกลับไปอยู่หอพักของวิทยาลัยหลังหมดช่วงปิดเทอม จะกลับแล้วหรือ ผมว่าจะออกเดินทางในสุดสัปดาห์นี้ครับ ช่างเป็นเรื่องที่ดีเสียจริงอาเรียเผยยิ้มออกมาแต่เพราะไม่มีใครให้ความสนใจเธอจึงไม่เป็นที่สังเกตเห็น อาเรียเฝ้ามองสมาชิกในครอบครัวที่แสนปรองดองอยู่เงียบๆพวกเขาใช้เวลายิ้มหัวเราะไปด้วยกันโดยที่ไม่มีเธอถึงแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะผู้เป็นมารดาก็ยังพลอยเป็นไปกับเขาด้วย มิเอลเลือกแต่ประเด็นที่อาเรียไม่รู้มาพูดราวกับจงใจจะตัดเธอออกไปจากบทสนทนา ประเด็นคือเธอเพิ่งอายุ13เท่านั้นเองนะ หล่อนรู้จักธุรกิจของพ่อตัวเองดีขนาดนี้เลยน่าหรืออาเรียรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาแทบไหล ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านพ่อไม่ลงทุนกับพวกเครื่องหนังสวยๆบ้างล่ะคะหนูได้ยินว่าพวกบุตรสาวของตระกูลชั้นสูงมักจะใส่เครื่องหนังไปในเดรสกันด้วยนะคะใช้เครื่องหนังใส่ซ้อนไปให้ดูแปลกใหม่เหมือนเครื่องรัดทรงที่ใส่ตรงเอวนะคะ ชื่อเสียงของเครื่องหนังถูกพูดถึงมาตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อนแล้วนี่นะ มันอาจจะดูช้าไปหน่อยแต่ก็อย่างที่ลูกพูด มันคงจะดีกว่าหากมีการรับประกันเครื่องหนังที่มีคุณภาพดีเสียที ท่านเคาโรเซนสนับสนุนคำพูดของมิเอลด้วยใบหน้าปีติยินดีภาพของเด็กตัวน้อยที่กล้าแสดงความเห็นออกมาอย่างตรงไปตรงมานั้นช่างน่ารักเสียจริง แต่เครื่องหนังก็ไม่ได้รับความนิยมอีกหลังจากผ่านไปไม่กี่ปีต่างจากที่มิเอลและท่านเขาคาดการไว้ไม่สิไม่อีกเลยตลอดไป เพราะเครื่องหนังที่ทั้งหนักและแข็งนั้นหนาเกินกว่าที่จะสวมทับอะไรไว้ด้านในนอกจากนั้นยังใส่ยากและทำให้ผู้ที่สวมใส่ไม่สบายตัวอีกด้วย มันจึงกลายเป็นเครื่องแต่งกายที่คนค่อยๆเลี่ยงไปในที่สุด แถมรูปแบบและสีสันก็ไม่หลากหลายไหนจะกลิ่นเหม็นอับอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องหนังทำให้มันไม่ค่อยตรงกับรสนิยมของสาวๆชนชั้นสูงซึ่งเป็นผู้นำแฟชั่นเท่าไหร่นัก อาเรียที่นั่งฟังบทสนทนาระหว่างพ่อลูกสุดที่รักอยู่เงียบๆหยิบผ้าเช็ดปากขึ้นมาเช็ดริมฝีปากก่อนจะพูดขึ้นมาช้าๆถึงเวลาที่เธอจะต้องพูดถึงอนาคตข้อแรกที่เธอรู้แล้ว ท่านพ่อลูกพอจะพูดอะไรบ้างได้ไหมคะ อาเรียลูกหน้าหรือเอาเธออยากจะพูดอะไรก็พูดมาพ่อจะฟัง เมื่ออาเรียที่นั่งเงียบมาตลอดเข้ามามีส่วนร่วมในบทสนทนาทุกสายตาก็จับจ้องมาทันทีทั้งสายตาเสียดสีกระแนะกระแหนสายตาที่ดูคาดไม่ถึงและสายตาที่แสดงความกังวลนั้นอาเรียก็ทำใจดีสู้เสือพร้อมกับพูดออกมาอย่างมั่นใจ เป็นที่แน่นอนว่าเครื่องหนังกำลังเป็นที่นิยมในหมู่หญิงสาวตระกูลผู้ดีและลูกก็เห็นด้วยกับความคิดที่ว่าปริมาณของมันยังเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่องเพราะเป็นเสื้อผ้าที่เหล่าบุรุษทั้งหลายก็ใช้กันมาตั้งนานนมแต่มันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือคะ สายตาของท่านเขาฉายแววสนใจเมื่อเห็นว่าจู่ๆอาเรียที่ท่านคิดว่าจะเอาแต่ก่นด่าและกรีดร้องอยู่เสมอกลับเอ่ยปากออกมาด้วยความสุขุม คำพูดที่ดูโตกว่าอายุและสีหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจนั่นทั้งที่เพิ่งได้รับการศึกษาไปไม่นานแต่เธอกลับพูดออกมาอย่างเป็นลำดับและมีเหตุผลเพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของทุกคนในที่นี้มาหาเธอได้ เครื่องหนังกำลังเป็นที่นิยมในหมู่หญิงสาวชั้นสูงอย่างที่มีเอลพูดก็จริง แต่ก็ไม่ได้แพร่หลายอย่างกว้างขวางทั้งยังได้รับความนิยมเป็นเวลาสั้นๆเท่านั้น ท่านเขาเองก็ไม่ได้ให้การรับรองสิ่งทอตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะท่านเองก็วิเคราะห์ข้อเสียของเครื่องหนังอยู่ในใจและก็ไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้นในอนาคตด้วยเช่นกัน ท่านเพียงแค่ให้การสนับสนุนมิเอลเพราะมันเป็นคำพูดของลูกสาวแสนน่ารักของตนเท่านั้น โดยคิดเพียงแค่ว่ามิเอลยังเด็กจึงยังมีมุมมองที่ยังแคบอยู่ แต่ดูเหมือนอาเรียจะต่างออกไปเธอคล้ายจะมีความมั่นใจแบบแปลกๆท่านเขารอฟังคำพูดต่อจากนี้ของอาเรียด้วยความคาดหวังในฐานะที่เธอเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งโดยไม่สนใจอายุและกำพืชของเธอ หนังเป็นวัสดุที่มีข้อจำกัดของมันอยู่ค่ะแม้เราจะเอามันไปย้อมสีสีก็ยังหลุดออกง่ายนอกจากนั้นยังซึมซับน้ำได้ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นมันถึงได้ใช้เวลานานหลายปีเช่นนี้อย่างไรล่ะคะนั่นหมายความว่ามันแพร่หลายไปในหมู่ชนชั้นสูงได้ง่ายแต่ก็จะหายไปง่ายๆเช่นกันค่ะ ฮึมก็จริงนะ ท่านเขาลูบปลายคางพลางสนับสนุนคำพูดของเธอ และจากที่ลูกได้ฟังนั้น อาเรียละสายตาจากท่านเขาไปจับจ้องมิเอลแทน เธอยิ้มอย่างสดใสไปให้มิเอลที่ความเห็นของตนถูกปฏิเสธไปแล้วแม้ว่าอาเรียจะยังไม่ทันได้พูดเข้าประเด็นนั้นได้แต่ปิดปากแน่น สิ่งที่อาเรียต้องประสบโดยตรงในอดีตก็คือคนที่เป็นผู้นำแฟชั่นตัวจริงปรากฏตัวขึ้นมาโดยที่สิ่งที่ได้รับความนิยมที่ว่านั้นเป็นอย่างอื่นไม่ใช่หนัง เธอผู้นั้นช่างเป็นคนที่สง่างามและสูงค่าจนสามารถทำให้ทุกสิ่งที่เธอสวมใส่กลายเป็นแฟชั่น และเธอผู้นั้นก็รู้ดีว่าทุกอย่างที่เธอใส่จะกลายเป็นที่นิยมจนต้องระวังไม่ให้เรื่องรั่วไหลออกไปภายนอกก่อนที่เธอจะใส่มันอย่างเป็นทางการเด็ดขาด แต่อาเรียที่เคยผ่านอนาคตมาครั้งหนึ่งแล้วไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอรู้ทุกอย่าง หากเธอผู้นั้นใส่เครื่องหนังมันก็คงได้รับความนิยมแต่โชคดีที่สิ่งที่เธอเลือกใส่ไม่ใช่หนัง ลูกได้ยินมาว่าเจ้าหญิงที่กำลังเสด็จไปพักผ่อนในชนบทช่วงนี้ทรงสั่งซื้อขนสัตว์เป็นจำนวนมหาศาลค่ะ ขนสัตว์งั้นหรือ ใช่ค่ะมีข่าวลือหนาหูว่ามีรถม้าจำนวนหลายคันบรรทุกขนสัตว์เข้าไปในพระราชวังขนสัตว์สามารถนำไปย้อมสีได้หลากหลายและยังอ่อนนุ่มไม่มีกลิ่นเหม็นหากได้ซักด้วยวิธีของมันเองไม่เหมือนกับหนังด้วยค่ะ ที่จริงแล้วไม่มีข่าวลือและไม่มีใครเห็นรถม้าทั้งนั้นแต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง หลังจากกลับมาจากชนบทเจ้าหญิงก็สั่งซื้อขนสัตว์มาเป็นจำนวนมากและทุกครั้งที่มีการจัดงานเลี้ยงก็มักปรากฏตัวในชุดขนสัตว์ไม่ซ้ำกันจนทำให้มันกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว การหาซื้อขนสัตว์และขั้นตอนการแปรรูปทั้งซับซ้อนและต้องใช้เวลานาน ดังนั้นหากจะยื่นมือออกไปลงเล่นในภายหลังก็ไม่มีประโยชน์อันใด เพราะขนสัตว์คุณภาพดีได้ถูกจำกัดไว้ ดังนั้นผู้ที่ครอบครองย่อมต้องผูกขาดขนสัตว์ทั้งหมดเอาไว้แน่นอนและหากเจ้าหญิงสวมใส่แล้วมันก็จะแพร่กระจายไปทั่วทุกหัวระแหงทั่วทั้งราชอาณาจักร หากคำพูดของอาเรียเป็นความจริงท่านเขาก็ต้องหาขนสัตว์คุณภาพดีมาครอบครองทันทีและต่อให้เป็นเรื่องโกหกท่านก็ต้องไปตรวจสอบอยู่ดี ท่านเขาคิดว่าสิ่งที่อาเรียพูดก็ฟังดูมีเหตุผลจึงเรียกผู้ช่วยมาแล้วสั่งให้เขาไปตรวจสอบในสิ่งที่ท่านสงสัยหากเจ้าหญิงทรงซื้อขนสัตว์เป็นจำนวนมากจริงๆท่านก็ต้องเริ่มดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้ทันที เธอช่างเป็นแม่ค้าที่หลักแหลมจริงเชียวไม่น่าเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เด็กผู้มีชาติกำเนิดต่ำต้อยพูดออกมา อาเรียยิ้มกว้างออกมาอย่างพอใจ ลูกไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากที่ไหนกัน เรื่องนั้นใครเป็นพูดงั้นหรือลูกได้ยินมาจากไหนนะเหมือนลูกจะได้ยินคนพูดกันมาจริงๆนะคะแต่ลูกนึกไม่ออกเลยค่ะ ในตอนแรกอาเรียคิดจะอ้างว่าเธอได้ยินมาจากซาร่าแต่หากอ้างชื่อซาร่าไปแล้วท่านเขาอาจจะไปถามกับซาร่าโดยตรงได้จึงอ้อมแอมด้วยการยิ้มตอบกลับไปว่าลูกจำไม่ได้ค่ะให้สมกับเด็กสาวบริสุทธิ์เหมาะกับอายุตอนนี้ แม้ท่านเขาจะถามถึงที่มาของข่าวลือนั่นไปกี่ครั้งอาเรียก็ได้แต่เอียงศีรษะไปมาราวกับกำลังนึกย้อนไปว่าตนเองได้ยินข่าวลือนั้นตั้งแต่เมื่อใด ไม่ว่าตอนนี้ท่านเขาจะคิดอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญหากว่าท่านหาซื้อขนสัตว์ตามที่อาเรียพูดไปได้ก็จะได้กำไรมหาศาลแต่ถ้าท่านเขาไม่เชื่อตามที่เธอบอกแล้วนั้นสุดท้ายก็จะตีอกชกตัวเสียดายปล่อยให้กำไรก้อนงามหลุดมือไป ไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนอาเรียก็ไม่เสียหายอะไรเพราะยังไงเธอก็ได้ความเชื่อถือจากท่านเขาอยู่ดี เพราะอย่างนั้นเองอาเรียจึงแสร้งไม่รู้และทำหน้าใสซื่อเพื่อที่ท่านเขาจะได้ไม่เสียใจภายหลังและคัดค้านเธออีก ในตอนนั้นเองท่านเขาที่ตระหนักได้ว่าแต่เดิมนั้นอาเรียเป็นเด็กอย่างไรก็ทำหน้าเคร่งขรึมขึ้นมา ก่อนหน้านี้ไม่นานเธอเป็นเด็กที่ขี้รบเร้าเอาแต่ใจเวลาไม่ได้ดั่งใจก็จะกรีดร้องโวยวาย คิดได้ดังนั้นก็รู้สึกอายที่ฟังเรื่องเล่าของเด็กที่สูงเพียงระดับเอวตัวเองอย่างเอาจริงเอาจัง แต่เพราะไม่รู้ข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าหญิงจึงปล่อยให้คนไปสืบหาความจริงของเรื่องนี้ซึ่งไม่น่าจะใช้เวลานานหากโชคช่วยก็เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากเกิดความเงียบขึ้นสักพักก็ไม่มีช่องว่างให้อาเรียเข้าไปแทรกในบทสนทนาที่เริ่มใหม่อีกครั้ง เรียกได้ว่าอาเรียไม่แม้แต่จะคิดเข้าไปแทรกในบทสนทนานั้นแต่แรกอยู่แล้วและมีเอลที่เอาแต่ตอบคำถามแบบงี่เง่านั่นหยิบยกเรื่องความทรงจำในวัยเด็กออกมาพูดจนแม้แต่ภริยาของท่านเขายังถูกทิ้งไว้อยู่หลังบทสนทนานั้น อาเรียเอาเนื้อชิ้นสุดท้ายที่หั่นอย่างเรียบร้อยเข้าปากเธอไม่ได้ใส่ใจต่อสถานการณ์ตอนนี้เลยแม้แต่น้อยเพราะยังไงคนที่จะได้หัวเราะเป็นคนสุดท้ายก็คือตัวเธอเอง ท่านเขาที่พักอยู่ในเมืองหลวงได้ไม่กี่วันก็ออกเดินทางเขาเตรียมตัวออกเดินทางในช่วงเที่ยงวันของวันถัดมา อาเรียที่เห็นว่ามีการเตรียมเสื้อผ้าหนาๆจำนวนหนึ่งก็ถึงบางอ้ออ๋อเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดแล้วสินะ เป็นไปตามที่เธอคาดไว้ท่านเขาได้รับข้อมูลว่าเจ้าหญิงทรงสั่งซื้อขนสัตว์ปกติแล้วหากเราเริ่มต้นหาความจริงด้วยการถามคำถามว่าเจ้าหญิงทรงสั่งซื้ออะไรจากทางเหนือก็จะกินเวลาไปไม่น้อยเลยทีเดียวแต่หากเริ่มด้วยการถามว่าได้ยินว่าขนสัตว์ที่เจ้าหญิงสั่งซื้อเป็นของคุณภาพสูงหรือแล้วละก็ไม่ยากนักที่จะได้คำตอบมา ท่านเขาเร่งรีบออกเดินทางถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ข้าวกลางวันก็ไม่กินเขาจูบแก้มภรรยาและกล่าวคำขอโทษหลังจากที่เขาลูบหัวลูกชายและลูกสาวตามลำดับและบอกว่าตนจะกลับมาแล้วก็ทอดสายตามาที่อาเรียเป็นคนสุดท้าย สายตาของเขานั้นเป็นสายตาแห่งไมตรีจิตที่เต็มไปด้วยปลาบปลื้มพอใจและภาคภูมิใจ อาเรียจับมือของท่านเขาก่อนที่เขาจะลูบหัวของเธอท่านเขาตกใจเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อได้ยินเสียงสดใสของอาเรียกเล่าลาขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย ต่อจากนั้นอาเรียหยิบผ้าเช็ดหน้าที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าด้านในออกมาหลังจากที่เธอยื่นสิ่งนั้นให้ท่านเขาแล้วก็ถูกถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ผ้าเช็ดหน้าค่ะลูกยังปักไม่เก่งพอเส้นได้บนลายที่ปักอาจจะดูห่างๆกันไปบ้างแต่เพราะต้องออกเดินทางไปในที่ห่างไกลเลยคิดว่าอาจจะต้องได้ใช้แน่ค่ะขอให้รักษาสุขภาพและกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ มิเอลที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเขานั้นเบิกตากว้างขนาดที่ไม่สามารถกว้างไปกว่านี้ได้อีกสีหน้าของเธอกำลังบอกว่าไม่นะคงจะไม่รับไปหรอกใช่ไหม แต่มันก็ไม่เป็นไปดั่งที่เธอหวังท่านเขารับผ้าเช็ดหน้าไว้ด้วยความยินดีเรียกได้ว่าท่านเขาในตอนนี้นั้นมองอาเรียเป็นดั่งนางฟ้าเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นลวดลายที่อาเรียปักนั้นสวยงามมากขนาดที่แม้ขณะนั้นผู้รับจะอารมณ์ไม่ดีก็ต้องรับไว้อย่างแน่นอนมันสวยจนคิดไม่ถึงว่าจะเป็นฝีมือของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่อายุเพียง14ปีเท่านั้น ท่านเขาเอาผ้าเช็ดหน้าให้ภรรยาของท่านดู อะไรกันเห็นบอกว่าจะปักผ้าฉันเลยหาผ้าเช็ดหน้ามาให้ไม่คิดเลยว่าจะปักได้สวยไร้ที่ติแบบนี้ ท่านแม่ที่ซ่อนหางทั้งเก้าเอาไว้อวดฝีมือเย็บปักถักร้อยของอาเรียให้กับมิเอลและเคน เธอไม่ได้พูดอวดเรื่อยเปื่อยเพราะเป็นลูกสาวตัวเอง แต่เพราะเป็นฝีมือปักดอกลิลลี่ที่สวยจนไม่มีใครแย้งได้ มิเอลมองดูผ้าเช็ดหน้าในมืออย่างเลื่อนลอยเป็นการปักผ้าที่ดูมีชีวิตชีวาราวกับว่าดอกลิลลี่กำลังฟุ้งกลิ่นอันสดชื่นออกมาเป็นลายปักที่สวยและงดงามกว่าลายปักใดๆที่ตนเคยพบเห็นมา ฉันจะสามารถปักผ้าได้ดีกว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ได้หรือไม่นะเธอรู้สึกราวกับว่าน้ำตาจะไหลพรากออกมา อาเรียที่สังเกตเห็นมิเอลในสภาพแบบนั้นก็ถามเธอด้วยใบหน้าใสซื่อ ถ้ามิเอลอยากได้พี่ทำผ้าเช็ดหน้าให้อีกผืนดีไหมจะหรือหากท่านพี่เคนอยากได้ขอเพียงแค่บอก ไม่ละฉันไม่เป็นไร เคนพูดปฏิเสธออกไปทั้งๆที่ยังฟังอาเรียพูดไม่จบเนื่องจากเป็นสิ่งที่อาเรียคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องได้รับการตอบรับแบบนี้เธอจึงยักไหล่และปั้นยิ้ม อย่างนั้นเหรอคะถ้าเช่นนั้นทำแค่ของมิเอลก็พอแล้วสินะ อาจเป็นเพราะมิเอลตกใจและยังตั้งสติไม่ทันจึงไม่ได้ตอบอะไรกลับไปแม้แต่ตอนที่บิดาตนเองออกเดินทางไปในที่ห่างไกลเธอก็ไม่ได้โบกมืออำลาแต่อย่างใดเพียงแต่มองอย่างเลื่อนลอยเท่านั้น แม้อาเรียไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อเรื่องก็ตาม แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะกระทบจิตใจมิเอลได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็น่าผลออกมาน่าพอใจอะไรขนาดนี้ อาเรียที่กลับเข้าไปในห้องหัวเราะคิกคักเธอคิดจะให้ผ้าปักที่ดีที่สุดเป็นของขวัญแก่มิเอลโดยจะให้ผ้าปักฝีมือของซาร่าแทนเพราะอาเรียไม่เคยสัญญาว่าเธอจะเป็นคนปักมันให้เอง หากได้เห็นผ้าปักที่สวยงามทุกวันก็จะต้องรู้สึกอายในความสามารถของตัวเองขึ้นมาแน่นอน ยิ่งอายุยังน้อยก็ยิ่งจะรู้สึกอย่างนั้น แล้วเมื่อตั้งสติได้ก็จะคิดหาทางเอาชนะอาเรียและเริ่มเรียนปักผ้าด้วยมือที่ยังเชื่องช้าเพราะยังเด็กและเมื่อตระหนักได้ว่าตัวเองไม่สามารถปักผ้าให้สวยงามได้ก็จะยิ่งรู้สึกกระทบกระเทือนใจแน่ๆไม่แน่อาจจะฝึกปักผ้าไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ เหมือนกับตัวฉันในอดีตไงล่ะ ในอดีตอาเรียตามหลังมิเอลในทุกด้านและเธอก็มักจะลำบากจากความรู้สึกด้อยกว่าเสมอ การที่เธอไม่สง่าเหมือนมิเอลทำตัวไม่มีเหตุผลไม่เป็นที่ยอมรับจากสังคมและไม่ได้รับความรักทั้งหมดนั่นทำให้เธอรู้สึกด้อยค่าและตกลงไปในหลุมพรางที่สาวใช้วางไว้จนสุดท้ายเธอก็ทำแต่เรื่องเลวร้ายขึ้นมา เธอคิดว่ามันเป็นดั่งกำแพงที่เธอไม่สามารถข้ามไปได้แม้จะใช้เวลาตลอดชีวิต ดังนั้นเธอเลยหมกมุ่นกับการแต่งรูปโฉมภายนอกเพียงอย่างเดียวเพื่อเอาชนะมิเอล เมื่อลองมาคิดดูตอนนี้แล้วถึงแม้มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ไม่ว่ายังไงกำแพงนั้นมันก็ยังเป็นกำแพงที่ข้ามไปได้ในอดีตเธอไม่เคยตระหนักถึงสิ่งนี้เลยเพราะเธอเอาแต่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นในตอนนี้แค่ทำตรงข้ามกับเมื่อก่อนก็เพียงพอแล้วสินะ ก่อนที่มิเอลตั้งใจจะทำอะไรเธอก็จะชิงทำสิ่งนั้นก่อนเพื่อไม่ให้มิเอลทำสิ่งนั้นได้ ถ้าเรื่องนั้นมันซ้ำรอยเดิมมิเอลก็จะตกอยู่ในสาบล้มเหลวแบบเดียวกับตัวเธอในอดีตแน่นอนแค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจไปทั้งตัวแล้ว และในวันนั้นมิเอลไม่ทานทั้งอาหารกลางวันและอาหารเย็นเธอเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องมีผู้หญิงที่ไม่คุ้นหน้าจำนวนหนึ่งเข้าเข้าออกออกห้องมิเอลแต่ทั้งหมดล้วนกลับไปด้วยใบหน้าที่บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว พวกเธอถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือในการปักผ้าระดับหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะยังทำได้ไม่ดีตามเกณฑ์ที่มิเอลต้องการจึงไม่มีอะไรจะสอนให้มิเอลได้ และในระหว่างนั้นอาเรียก็เอาผ้าปักฝีมือของซาร่าให้มิเอลแต่มิเอลไม่ได้แสดงท่าทีตอบกลับอะไรต่อผ้าปักรูปดอกลิลลี่อันงดงามราวกับผีเสื้อที่กำลังบินนั้นยิ่งไปกว่านั้นนับวันก็ยิ่งมีแขกเข้าไปเยี่ยมเธอที่ห้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอาเรียกลั้นขำตอนที่เธอเห็นแขกที่ไม่คุ้นหน้ามาหามิเอลในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา มันถึงเวลาที่เธอจะได้รู้สึกบ้างว่าไม่ว่าจะพยายามมากเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร อาเรียที่กลับเข้าไปในห้องหัวเราะคิกคักเธอคิดจะให้ผ้าปักที่ดีที่สุดเป็นของขวัญแก่มิเอลโดยจะให้ผ้าปักฝีมือของซาร่าแทนเพราะอาเรียไม่เคยสัญญาว่าเธอจะเป็นคนปักมันให้เอง หากได้เห็นผ้าปักที่สวยงามทุกวันก็จะต้องรู้สึกอายในความสามารถของตัวเองขึ้นมาแน่นอน ยิ่งอายุยังน้อยก็ยิ่งจะรู้สึกอย่างนั้น แล้วเมื่อตั้งสติได้ก็จะคิดหาทางเอาชนะอาเรียและเริ่มเรียนปักผ้าด้วยมือที่ยังเชื่องช้าเพราะยังเด็กและเมื่อตระหนักได้ว่าตัวเองไม่สามารถปักผ้าให้สวยงามได้ก็จะยิ่งรู้สึกกระทบกระเทือนใจแน่ๆไม่แน่อาจจะฝึกปักผ้าไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ เหมือนกับตัวฉันในอดีตไงล่ะ ในอดีตอาเรียตามหลังมิเอลในทุกด้านและเธอก็มักจะลำบากจากความรู้สึกด้อยกว่าเสมอ การที่เธอไม่สง่าเหมือนมิเอลทำตัวไม่มีเหตุผลไม่เป็นที่ยอมรับจากสังคมและไม่ได้รับความรักทั้งหมดนั่นทำให้เธอรู้สึกด้อยค่าและตกลงไปในหลุมพรางที่สาวใช้วางไว้จนสุดท้ายเธอก็ทำแต่เรื่องเลวร้ายขึ้นมา เธอคิดว่ามันเป็นดั่งกำแพงที่เธอไม่สามารถข้ามไปได้แม้จะใช้เวลาตลอดชีวิต ดังนั้นเธอเลยหมกมุ่นกับการแต่งรูปโฉมภายนอกเพียงอย่างเดียวเพื่อเอาชนะมิเอล เมื่อลองมาคิดดูตอนนี้แล้วถึงแม้มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ไม่ว่ายังไงกำแพงนั้นมันก็ยังเป็นกำแพงที่ข้ามไปได้ในอดีตเธอไม่เคยตระหนักถึงสิ่งนี้เลยเพราะเธอเอาแต่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นในตอนนี้แค่ทำตรงข้ามกับเมื่อก่อนก็เพียงพอแล้วสินะ ก่อนที่มิเอลตั้งใจจะทำอะไรเธอก็จะชิงทำสิ่งนั้นก่อนเพื่อไม่ให้มิเอลทำสิ่งนั้นได้ ถ้าเรื่องนั้นมันซ้ำรอยเดิมมิเอลก็จะตกอยู่ในสาบล้มเหลวแบบเดียวกับตัวเธอในอดีตแน่นอนแค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจไปทั้งตัวแล้ว และในวันนั้นมิเอลไม่ทานทั้งอาหารกลางวันและอาหารเย็นเธอเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องมีผู้หญิงที่ไม่คุ้นหน้าจำนวนหนึ่งเข้าเข้าออกออกห้องมิเอลแต่ทั้งหมดล้วนกลับไปด้วยใบหน้าที่บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว พวกเธอถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือในการปักผ้าระดับหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะยังทำได้ไม่ดีตามเกณฑ์ที่มิเอลต้องการจึงไม่มีอะไรจะสอนให้มิเอลได้ และในระหว่างนั้นอาเรียก็เอาผ้าปักฝีมือของซาร่าให้มิ